ปราจีนบุรี เป็นวัดที่มีความสำคัญอีกวัดหนึ่งของอำเภอศรีมโหสถ อีกสักครู่นะคะเราก็จะได้ลงไปสักการะพระคันธราช ซึ่งเป็นพระที่มีความเก่าแก่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะไปกราบไหว้สักการะบูชาที่สำคัญก็จะเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่มีอายุ สองร้อย กว่าปี เมื่อมากราบไหว้บูชาแล้วเปรียบเสมือนว่าเราได้เข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอเชิญผู้แสวงบุญทุกท่าน ร่วมทำบุญสร้างกุศลบารมีณที่นี้โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
ทางใต้ถุนนะฮะทางใต้ถุน นะฮะมี ห้องส้วมห้อง ทองหลวงพ่อธรรมสุโขแล้วก็ต้นศรีมหาโพธิ์ จุด
ไม่สามารถที่จะพอทนุบำรุงได้ พี่น้อง ที่ใจบุญทั้งหลายที่ให้การอำเภอศรีมโหสถ ใช่หรือเปล่า จังหวัดปราจีนบุรี ญาติโยมที่ได้รับทานอาหารจากคณะกรรมการ ทานเพื่อให้ชีวิตเราดำรงอยู่ ทยาศัย หรือมีความประสงค์จะขึ้นมารวมกันที่ศาลาการประเรียนก็ได้ สี่ร้อย คนนะพระคุณเจ้าที่ได้สร้างวัดวาอารามไว้ในพระศาสนาก็ถือว่าเป็น สถานที่ร่มเย็น นี่แล้ว นี่เป็นเจ้าของ มาจากออกกันได้สุดท้ายเกียร์หักอับปางกลางทะเลชาติปางก่อน ใส่บาตรพระสงฆ์ตรงไปปณิพานขอให้พบดวงแก้วบารมี ให้รักษา เกิดอยู่ในเมืองไทยแผ่นดินจะได้ไหวไฟจะได้ไหม เกิดขึ้นปรารถนาแผ่นดินไม่ไหวไฟไม่ไหม้ ที่เราทำมากกว่านางสุสดาได้ทำห้าวัด ได้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันถ้าพบเพื่อนก็ขอให้พบเพื่อนที่ดี สิ่งไหนไม่ดีก็ก็ให้ไหลลงแม่น้ำลำคลองไปวันนี้เราได้มาทำความดีวันนี้เราไม่ได้ทำความสุข เราได้สร้างบุญจิตเป็นหนึ่งคือสร้างความดี อย่างพระอินทร์นี่มีมเหสีอยู่ สี่คนเลย ไม่ได้ยึดไม่อยากให้เบียดเบียน อยากให้ไปตามอายุไข ถ้ามีภรรยาก็ขอให้
ยอดนะคะ แล้วหนูเอาไปให้เขาดู ชาวของตั้งอยู่เรียกว่านครศรีมโหสถ ถึงจะมีอาณาเขตไม่กว้างขวางนะ
โพธิ์สถานที่ตั้งอยู่ที่วัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี และเป็นส่วนหนึ่งของความขวัญประจำจังหวัดปราจีนบุรี
งานนมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นประจำของทุกปี โดยกำหนดจัดงานในวันขึ้น สิบสามถึงสิบห้า ค่ำเดือนห้า
ขวางนะแต่ก็โรงเรียนศิลปวิทยา พระพุทธศาสนาได้เผยแผ่เข้ามาใน
จังหวัดปราจีนบุรีและเป็นส่วนหนึ่งของของขวัญจังหวัดปราจีนบุรี ไปยังนครปาฏลีบุตรเพื่อเป็นศึกษา